ครับผม วิธีการเปิด power amp นะครับ เปิดเครื่องขยายเสียงนะครับ ห้องบุษราคัมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงปลั๊กไฟนะครับ เปิดสวิตช์ตรงปลั๊กปลั๊กไฟ ตัวตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งคือปลั๊กสีดำนะครับ ตัวที่สองปลั๊กสีขาวนะครับ ที่เป็นตัวชาร์จไมค์ลอยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงไมค์ลอยนะครับ ตัวรับสัญญาณไมค์ลอยนะครับ ให้กดเปิดลงนะครับ กดลงนะครับ กดลงนะครับ มองเห็นไหมตรงนี้นะครับ ให้กดกดเปิดนะครับ แล้วมันจะมีไฟขึ้นนะครับ ด้านหลังไฟสีส้มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดเปิดสวิตช์ที่ตัวลำโพงนะครับ ตัว power amp นะครับ กดเปิดสวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเปิดเลยครับ แล้วไฟจะขึ้น ไฟสีส้มจะขึ้นนะครับไฟสีแดง ไฟสีแดง ในจอก็จะเป็นสีส้มนะครับ ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เปิด power ไอ volume นะครับ สองตัวนี้นะครับ volume อ่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เปิดหมุนขึ้นไปให้อยู่ประมาณนี้นะครับ หมุนขึ้นไปให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนช่องนี้นะตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งนั้นนะครับนะครับ เกณฑ์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น volume เพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงของลำโพงฝั่งซ้ายตรงนู้นนะครับอ่าแล้วก็ออกลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงฝั่งขวานะครับ จากนั้นนะครับตัวไมค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณไมค์นะครับ ตัวรับสัญญาณไมค์เปิดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นวิธีการเปิดไมค์นะครับ ไมค์จะมีอยู่สองตัวนะครับ วิธีการเปิดไมค์คือ กดเปิด กดเปิดคือกดหนึ่งครั้งนะครับ กดครั้งเดียวนะครับสัญญาณก็จะขึ้นนะครับ สัญญาณก็จะขึ้นนะครับ มีตัวเช็คแบตนะครับ สีเหลืองๆ สีส้มๆเหลืองๆนะครับ จากนั้นก็พูดได้เลยนะครับทดสอบทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ วิธีการปิดนะครับ วิธีการเปิดและการปิดทั้งสองตัวจะเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการปิดคือกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ แล้วก็จะขึ้น off ก็คือปิดแล้วนะครับ ปิดไมค์นะครับ อันนี้คือปิดไมค์ ครับจากนั้นเป็นการวิธีการปิดนะครับ ก่อนจะปิดนะครับ ก่อนจะปิด power นะครับ ให้หมุน volume หมุน volume สองตัวนี้ลงก่อนนะครับ หมุน volume ลงให้สุดเลยครับทั้งสองตัว หมุนลงให้สุดนะครับ จากนั้นปิดสวิตช์ตรงไมค์ลอย สวิตช์รับสัญญาณไมค์ลอยตรงนี้นะครับ ปิดแล้วไฟก็จะดับนะครับไฟสีเหลืองก็จะดับ ส่วนตัวนี้เป็นชาร์จนะครับ มันชาร์จไว้อยู่นะครับ ชาร์จไว้อยู่นะครับจากหลังจากนั้นปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ ปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ปิดสวิตช์เสร็จแล้วก็มาปิดสวิตช์ไฟนะครับ ปิดสวิตช์ไฟ แล้วก็ถอดปลั๊กตรงนี้ออกด้วยนะครับนะครับ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับ ก็เป็นเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการปิดเรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการเปิดและวิธีการปิดนะครับลำโพงนะครับ power amp ในห้องบุษราคัมนะครับ ครับผมมีปัญหาสงสัยนะครับ ถามคุณโน้ตได้นะครับ สอบถามคุณโน้ตได้นะครับ ขอบคุณมากครับ